ที่นี่ประเทศไทย แต่ท่านเห็นอิสลามดีกว่า อย่างนี้ประเทศนี่ประเทศชาติประเทศไทยนะคะ แล้วก็อย่าอย่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามเลยค่ะ เสียภาษีกินเงินเดือนให้มันคุ้มค่าหน่อย
อย่างนี้เห็นไหมว่าว่าว่าพวกสสสวนักการเมืองข้าราชการนะฮะถ้าไม่ทำให้กับคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยเอาบัตรประชาชนคืนมาเลย เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เราเอาบัตรต่างด้าวไป
เห็นด้วย
แล้วย้ายไปอยู่ประเทศอิสลามเลยดีไหม ย้ายไปอยู่ประเทศอิสลามไปเลย นะฮะ
ถ้าไม่รักเมืองไทย
ถ้าไม่รักเมืองไทยคืนบัตรประชาชนมา
เอาไปต่างด้าวท่านไม่ไม่รักประเทศไทยหรือไม่รักคนไทยอ่ะนะท่านเอาบัตรประชาชนคืนมาเลยค่ะไปอยู่ต่างด้าวเลย ไปอยู่ต่างด้าวโน่นแล้วก็กลับไปกินเงินภาษีของพวกมุสลิมเนี่ยที่นี่ประเทศไทยเงินภาษีของคนไทยจ่ายให้ท่านท่านควรจะทำงานให้คนไทยพุทธไทยพุทธแล้วก็มีตั้งห้าชาติซิกฮินดู ซิก
คริส
คริสต์ด้วย
อืม
ทำไมคุณไม่ทำให้ทุกศาสนาคะ
เยี่ยม อย่าเลือกปฏิบัติ
อย่าเลือกปฏิบัตินะช่วย
มันจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ทำให้ ทำให้มันทั่วถึงหน่อยความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
โอเคครับขอบคุณครับตบมือหน่อยครับท่านต่อไปครับเชิญครับเชิญครับพี่มนตรีบ้างครับนี่ก็มาจากมาจากต่างจังหวัดนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อปปสมาที่รัฐสภา เพื่อมาติดต่อคณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เพื่อจะขอบันทึกประชุม เมื่อประชุมหนึ่งปีมาแล้วแต่เรายังไม่รับตอบและไม่ทราบว่าประชุมเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เรามายืนอยู่หน้ารัฐสภาเรายื่นมาแล้วยื่นไปแล้วแล้วตอนนี้เราออกมาเพื่อให้ข่าวกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าเขาไม่มีคำตอบอะไรเลยเป็นเวลาหนึ่งปียื่นไปเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยังไม่มี ความเคลื่อนไหวอะไร คุ้มครองผู้บริโภคด้านนี้ที่เราเรียกร้องไปก็คือ เกี่ยวกับอาหารฮาลาลของอิสลามครับ อาหารฮาลาลนี้ จากคำประชุมวันนั้นมีคำกล่าวคำหนึ่งที่ ที่เป็นที่กินใจและ ทราบทั่วไปในที่ประชุมว่าอธิบดีคณะกรรมการ ผู้บผู้บริโภคใช่ไหมครับได้พูดว่าอาหารฮาลาลคุ้มครองอิสลาม เป็นอาหารที่คุ้มครองพวกอิสลามแต่ศาสนาพุทธ ชาวพุทธสามารถเลือกซื้อได้ในเซเว่นแต่ไปตรวจสอบและดูแล้ว ไม่สามารถเลือกซื้อได้ในเซเว่นติด ตราฮาลาลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนมนี่ผมไปดูแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
นมทุกยี่ห้อ
เลือกซื้อได้ไหมเราเลือกซื้อสินค้าไม่มีฮาลาลได้ไหม
ไม่ได้ครับเลือกซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบของอธิบดี
ของของประธาน
ของประธานของประธาน
กรรมาธิการ
กรรมาธิการ
คุ้มครองผู้บริโภค
คุ้มครองผู้บริโภคไม่สามารถที่ตอบที่ไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตอบไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีตามที่ท่านตอบบอกว่าไทยพุทธสามารถเลือกซื้อสินค้าได้แต่เราเลือกซื้อสินค้าไม่ได้อย่างเนสกาแฟที่เราไปซื้อนะครับมีเนสกาแฟติดตราฮาลาลแล้วที่ไม่ติดตราฮาลาลก็ท่านท่านต้องทำ ติดตราฮาลาลอย่างถุงหนึ่งติดไม่ไม่ติดตราฮาลาลถุงหนึ่งเพื่อให้ไทยพุทธได้ซื้อนี่ท่านไม่แยกเลย ก็เป็นคำพูดที่ไม่ตรงตามที่เราทราบ เพราะฉะนั้นเราวันนี้เรามาขอ ยกอย่างไปตัวอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วเป็น ขอบันทึกการประชุม
อืม
หนึ่งปีมาแล้ว
คุณประชุมอะไรกันเนี่ย
คุณประชุมอะไรกันอยากจะทราบครับ แล้ว วันนี้ก็ยื่นเรื่องเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปต่อที่กรมสรรพากรก็เกี่ยวกับฮาลาลเหมือนเดิมครับกรมสรรพากรไม่สามารถเก็บภาษี ศุลกากรกับอาอาหารฮาลาลได้เลย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้แล้วก็เราทราบมาที่เคยประชุมกันมา มีขัดแย้งกันกรมสรรพากรบอกว่าเป็นด้านอ่ามันเป็นสินค้าตาฮาลาลนี่เป็นของเกี่ยวกับศาสนาไม่สามารถเก็บภาษีได้ แต่ที่เราทราบมา และอีกอีกองค์กรหนึ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับบอกว่าเป็นอ่าเป็นเป็นตราสินค้าสามารถเก็บภาษีได้ อ่าก็ไม่เก็บภาษีกันกรมสรรพากรนี่ท่านไม่ทราบว่าท่านมีความรู้ดีไหมหรือว่ามีอิทธิพลอะไรครอบงำเพราะว่าไม่เก็บภาษี
หรือว่ายังไง อืม
เป็นอ่าฮาลาลนี่มีอิทธิพลคือว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นมาเฟียประเทศไทยเพราะสามารถมีหน่วยงานเดียวในประเทศไทยที่ไม่เก็บภาษีอากร รายได้ปีหนึ่งก็หลายแสนล้านครับโดยเฉพาะ ที่ตรวจสอบมาจากการที่เราไปค้นคว้านะคนคนค้นพบอย่างพอดีไปเอามาอ่านให้ฟังดีครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง ทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องเอาเงินไปอุดหนุนตราฮาลาล บวกกันแล้วผมเราบวกเล่นๆดู หมื่นล้านบาทต่อปีครับ คือค่าธรรมเนียมแรกเข้าแต่ว่านี่ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมแรกเข้าคือเอาเงินไปให้องค์กรอิสลามอย่างเดียวหนึ่งหมื่นล้านแล้วก็ค่าธรรมเนียมแรกเข้าของบริษัทเขาองค์กรอิสลามก็ไปเก็บเพิ่มอีกมันจะมีเงินมากมายมหาศาลขนาดไหนแต่ละปี